สวยไหมวันนี้ สวยไหมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะกันสิลูก
มันมีหัวด้วย
โอ๊ยน้องอยู่คนเดียวไม่ได้น้องอยู่
แมว
แมวแมวพี่ไอวาค่ะ
แมวแมวแมว แมวเอียว
สวยจัง
เอาโยโย่ไปก็ เอาโยโย่
เอาโยโย่โยโย่มีด้วยเหรอคะ มีเหรอมันไม่เห็นเคยเห็นโยโย่เลย
ไอศครีม
ไอศครีมอุ้ยโบ มีโบด้วย อุ้ยหนวดตึ๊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 ดไหน เป็นอะไรไหนบอกสิ นี่คนนี้คนนี้น่ารักจังเลย ดูเลยยกขาให้ดูด้วย สะอาดยังไปไปไปสะอาดแล้วไปนอนไปนอน
สะอาดด้วยเลย
สะอาดเลยนะคะ
สะอาดด้วย
สะอาดจั๊วเลยเหรอเอามาจากไหนเนี่ย
ต้องซื้อนะคะ
อ่ะ
โออา ให้บายค่ะ
ทำไมเรื่องนานจังเลย ขอบคุณค่ะโอ้ยสวย ขอบคุณค่ะโอ้ยสวย
ยากเลย
อันเนี้ย เป็นไรอ่ะหงุดหงิดอะไรอ่ะ
แค่อยากขี่หลัง
อ๋ออยากขี่หลังก็ขี่หลังแล้วไง
ไม่เห็นเออ
อัญญาลิน
โน
กินนมเหรอ
อัญญาลินดูนี่สิ
อัญญาพี่เขาส่งมังกรให้เปล่าวะ ดูสิมีไหมมังกร
ไปนอนก่อนนะคะ Good night ค่ะ
ค่ะ
อัญญาไปนอนก่อนนะคะ พี่วา Good night ค่ะ พี่วานอนก่อนนะคะ
บ๊ายบายพี่บายบ๊ายบายก่อนเลย มือเป็นอะไร
ไม่เอา
อ๋อไม่เอาโอเคอุ๊ยอ๋อมีมังกรมาเมื่อกี้ มังกรให้ผิดคน
ไม่มีอัญญาบอกไม่มีไหนไม่มีเลย
มังกรว้า
โอ้โหกินนมอยู่อุตส่าห์ อุ้ยหลายตัวเลย เอาไหมไอวามังกร
ใช่คนว้า
เอาไหมไปวาสักตัวไหม
ว้า ว้า
พี่ตี What are you doing? ทำอะไรครับ
ตอนนี้
ตอนนี้
เลโก้
ตอเลโก้เหรอ
ใช่
สนุกไหมลูก
สนุกครับ
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว นี่ อ่ะไปดิไปดิไปดิไปป๊อปปุ๊กทำ
แล้วบอกป้าออนมาด้วยอ่ะ
อ่ะน้องพี่มังกรมา
น้องพี่มังกรเอาน้องพี่เร็ว เอาเร็ว
อ่ะขึ้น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 เร็วขึ้น
ขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นทำไปเองไหม
ฮ่ามังกร
ไหน
มังกรมายัง
ไหนอะยังไม่มา ขอเอ้ามา
เฮ้ยปิดตาแอบแอบจะมองเห็นทางที่ไหนเรา
ว่าเอ็มเป็นโจรตาเดียว
แล้วไปปิดตาป้าเอ็มทำไม
bye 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 ลูกค้า bye bye คุณลูกค้า
ไปแล้วแล้วแล้วอ่ะไปดู นี่นี่ ป้าเอ็มป้าเอ็มมานั่งตรงนี้ด้วยป้าเอ็ม น้องแก้มไม่เจอป้าปุ๊กหลายวันเลยใช่คิดถึงฉันแล้วสิ
อยากอยู่เต็ม
นี่นี่มามา มันมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยค่ะมาเร็ว มาช่วยกันต่อสิ
นี่ป้าเอ็มเอาป้าเอ็ม ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้